ท่านเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมนะคะ ท่านเป็นผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทั่วโลกด้านการศึกษาเป็นโครงการแรกนะคะ โครงการนี้ท่านขาขออนุญาตค่ะท่านเขาเรียกว่าโครงการ ที่ชื่อวิชาการเต็มๆชื่อโครงการอะไรคะท่านคะเชิญค่ะ
ครับโครงการนี้ก็ชื่อว่าโครงการความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คือความเป็นมาของโครงการนี้นะ ก็สืบเนื่องจากเราเห็นว่าในสภาวะการปัจจุบัน เป็นโอกาสดีของประเทศเรา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้าน การค้าการลงทุน แล้วก็ เราจำเป็นต้องปูพื้นฐาน ให้กับพลเมือง และก็ ภูมิภาคของเราก็ กล่าวว่าหลังจาก หมด สภาวะวิกฤตนะหมดสภาวะวิกฤตนี้ไป ประเทศเราจะสามารถก้าวกระโดด ได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะทางด้าน การค้าการขนส่งระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีบุคลากร ที่มีองค์ความรู้ ที่จะสามารถรองรับในการพัฒนาตรงนี้ได้ เราก็เลยทำโครงการความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อพัฒนา และก็ดูแลความสงบภายในประเทศนะครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จของทางประเทศไทยนะครับ ตรงนี้แล้วก็เราถือว่าโอกาสเนี้ยนะประเทศไทยควรจะมีช่องทาง ที่ เป็น ศูนย์กลางนะฮะเป็นศูนย์กลางให้กับทุกภูมิภาคของโลกนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราทำได้ในระยะ เริ่มต้นในนามของสมาคมการค้า การจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกนะก็คือเราจะ คิดว่าสิ่งที่ ทำในเบื้องต้นนี้คือสิ่งที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในโลกนี้สามารถ มาที่ประเทศไทยนะฮะใช้ประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุดหมายปลายทางของทุกท่านนะก็เลยเป็นที่มาของโครงการความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ โดยเราหวังว่าจะโดยเฉพาะสถาบันที่ถือว่ามีคุณภาพนะและก็สามารถรองรับการเติบโตในอนาคตได้อย่างดียิ่งอย่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะและก็ภายใต้การดูแลของบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างท่านชัยยันนะฮะถือว่า ได้น้อยมากแล้วก็อย่างท่าน คณบดีท่านอธิการที่นี่นะฮะแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันนะฮะทั่วไปนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ เราในนามสมาคมเราทำหน้าที่เป็นแกนกลางนะเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามาศึกษาได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้แลกเปลี่ยนโอกาสในการ พบปะสังสรรค์และก็ถือว่าการเข้ามาของทุกคนในช่วงนี้นะฮะเราจะคัดคนที่มีคุณภาพเข้ามาถ้า คนที่มาศึกษาไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าจะเป็นระยะเป็น4 ปี 3 ปีก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็ผมคิดว่าบุคลากรที่เข้ามาศึกษาในประเทศไทย จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะเริ่มต้นเลยทีเดียวนะฮะ